สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาสอนเกี่ยวกับการทำ Data นะครับ เป็นการเขาเรียกว่า ทำให้มอนมันตัวใหญ่นะ อย่างแรกนะครับ เราต้องมี 2 โปรแกรมนี้นะ เนี่ย GRF Editor กับ ACT Editor นะครับผม สมมติ อ๋อโอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก เราต้องเปิดโปรแกรมเนี่ยครับ เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะ GRF Editor เนี่ยนะ พอเปิดมาแล้วอะ สมมุติเราจะหา monster สักตัวหนึ่งอะเรามี Data ของเซิร์ฟไหนก็แล้วแต่เรากดเข้าไปเลยครับ เรากดเข้าไปที่ Data ของเซิร์ฟนั้นนะ แล้วเราก็มาที่ Sprite ครับ แล้วเราก็หาไอตัวเนี้ยนะ ไอ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันอะแต่ว่ามันคือตัวนี้แหละ ลองดูชื่อเอา ที่มันจะมีเขียนข้างล่างแล้วก็ข้างบนมันจะเป็นเหมือนปากแมวอะโอเค ถ้าเกิดบางเซิร์ฟเนี่ยที่เขามีมอนใหม่ๆนะ เราสามารถ เซฟไว้เป็นตัวอย่างในการทำไอเทมได้นะครับ อย่างเช่นเนี่ย เอโพซิตเนี่ย ก็เป็นตัวนี้ใช่ป่ะ ผมก็กด Ctrl แล้วก็คลิก 2 อันที่มันเป็น ACT กับ APR เนี่ย แล้วผมก็กด Extract ครับ แล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์นะ โอเค สมมุติวันเนี้ย ผมจะมาทำตัว condor นะ ตัว condor ไอตัวนกอะ่ะ ผมก็พิมพ์ไป condor พิมพ์ตรงนี้นะ condor แล้วผมก็หามัน โอเค นี่คือ condor นี่คือ condor นะ โอเค แต่ผมว่า condor มันน่าเบื่อครับ ผมอยากได้ตัวไฟ condor ผมก็เซฟที่ตัวไฟ condor ผมก็ extract แล้วผมก็เลือกโฟลเดอร์ที่ผมชอบเซฟ พวกข้อมูลต่างๆของพวก Data นะ ผมเลือกไปเลย โอเค เราได้ไฟล์ condor มาแล้วเห็นปะ ACT ไฟล์ condor SPR โอเค อย่างที่เราต้องทำต่อไปคือ เราต้องมีโปรแกรม ACT Editor นะครับผม เรากดเข้าไปที่ ACT Editor นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราปิดก่อนอันนี้ผมทำข้อมูลอันเก่าอะ ผมลากไปที่ไฟล์ condor ครับ แล้วผมก็ลากมาใส่ โปรแกรม ACT Editor นะ โอเค แล้วพอเราได้มอนละ เราจะทำยังไง ผมจะทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผม เรากดตรงสคริปต์ครับ แล้วเราก็ ไอเลือกไอแม็กเนี่ย Magnify เนี่ย แล้วเราก็เลือกขนาดมันว่าเราจะให้มันใหญ่ขึ้นกี่เท่า สมมติผมจะให้สัก 4 เท่า ของตัว condor ปกติ โอเค ตัวมันใหญ่ขึ้นมาแล้วเห็นปะ แต่ว่ามันจะมีตรงนี้ครับที่มันสูงกว่าขอบพื้นปกตินะ เราก็ลากมันลงมาครับ ไม่ให้มันสูงเกินไปครับ โอเค มันจะค่อนข้างปกติ ถูกปะ เสร็จแล้วเรากด save ตรงนี้ครับ save ไฟล์ โอเค แล้วทีนี้เราก็จะได้ไฟล์ของไฟล์ condor มาแล้ว2ตัว แล้วการที่เราจะเปลี่ยน อันเนี้ยไอตัว condor เนี่ยเห็นปะ เราลองดูนี่คือขนาดตัว condor ปกติ เราต้องการจะให้ตัว condor เนี่ยมันใหญ่ขึ้น เราก็เลยนี่ครับ เอาไฟล์2ตัวเนี้ย เราเปลี่ยนชื่อมันครับ กดคุม2อันนะ แล้วเราก็พิมพ์ว่า condor อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ เนี่ยผมจะได้ condor 2อัน แล้วผมก็จะลากไปใส่ โอเค ถ้าเกิดว่ามันขึ้นสีฟ้าแล้วก็กดคลิกดู เห็นไหม เห็นไหมว่าตอนนี้ตัวใหญ่ขึ้นละ ใหญ่ขึ้นจากเดิม ดูจากตัวล่างแล้วก็ตัวบนเห็นปะ ตอนนี้ตัวมันจะใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ คือวิธีทำเนี่ยมันไม่ยากนะ คือเวลาอยากได้มอนตัวไหนอะเราเข้าไปที่ไฟล์หน้าที่ผมบอกอะ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อมอนครับ เราพิมพ์ชื่อมอนที่เราอยากได้นะ ถ้าเสร็จแล้วเราก็ทำการ extract อย่างที่ผมบอกครับ แล้วเราก็ ใช้โปรแกรม ACT ในการขยายมอนนะครับ มันจะขยายได้ครับ ถ้าเกิดว่าลองทำตรงนี้จนชำนาญแล้วอะ มันสามารถเอาไฟล์พวกนี้ครับ ไปประยุกต์เป็นไอเทมอะไรพวกนี้ได้นะ เดี๋ยวผมมาสอนอีกทีนะ วันนี้ผมจะมาสอนทำ Data ทำให้มอนตัวใหญ่นะครับผม จะได้ง่ายนะ ง่ายต่อการเล่นนะ บางที คนใช้แบบว่าซูมไกลอย่างเงี้ย เราจะได้เห็นมันได้ง่ายๆนะครับผม เนี่ย ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร ไอ้พวกนี้มันจะเป็น ACT เอ้ย ถุยไปคลายลิ้นกัน มันจะมี ACT กับ SPR นะครับ มันจะมีไฟล์2ตัวที่ เราสามารถเซฟมันต่างๆมาประยุกต์ใช้กันได้ครับ ประยุกต์ใช้เป็นไอเทมนู่นนี่นั่น หรือว่าประยุกต์ใช้เป็น monster ประเภทอื่นอย่างเงี้ยครับ เนี่ย มี GM Smoke ด้วย เออ เฟี้ยวว่ะ เอ้ย อันนี้เจ๋งอะ ผมเซฟไว้ก่อน ผมเซฟไว้ก่อน เนี่ย ไฟล์พวกเนี้ย เราสามารถเอาไปดัดแปลงได้ครับ เห็นไหม เอาไปดัดแปลงได้นะ เดี๋ยว คลิปอื่นๆผมจะมาสอนวิธีทำต่างๆนะ อันนี้ผม เซฟไฟล์ไว้ก่อน เออ ผมว่ามันเจ๋งอะ โอเค เซฟไฟล์ก่อน พวกไฟล์ GM ทั้งหลายนะ แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวพอเราทำเสร็จแล้วใช่ป่ะเราทำคอนดอร์เสร็จแล้วใช่ป่ะ เนี่ยพอมันตัวมันใหญ่อะ เราก็ต้องกดปิดเกมก่อนนะในโฟลเดอร์นั้นอะเรากดปิดเกมก่อน แล้วเราก็กดไฟล์แล้วเราก็กดเซฟ เนี่ยครับพอเรากดเซฟก็ปล่อยให้มันเซฟสักพักหนึ่งตรงนี้มันจะขึ้นว่า finish ถ้ามันขึ้น finish ก็คือโอเคเรียบร้อยเราก็สามารถทำได้เลยนะ เข้าเกมไปดูมอนได้เลยครับว่าเราต้องการ ให้มอนมันประมาณไหนนะ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะว่ามอนมันจะขนาดใหญ่ขึ้นจริงไหมนะ โอเคเดี๋ยวผมเดินหาก่อนนะ ว่า มันจะตัวใหญ่ขึ้นจริงไหมนะอย่างที่ผมบอกไหม เออมันอยู่ไหนวะคอนดอร์ แบบนี้มันมีใช่ไหมเนี่ย มีปะเดี๋ยวดูดิวิ่งก่อน เออมันมีปะวะแบบเนี้ย หรือว่าจะเป็นแบบบน เอ้ยผมขอเช็คก่อนนะ โอเคผมอาจจะต้องไปขวามอนะเอ้ยไม่ใช่แบบนี้ ผมอาจจะต้องไปขวามอนะดูว่ามันมีไหม นี่คือขวามอนะเดี๋ยวผมขอออกไปดูก่อนโอเคเห็นไหม ตัวคอนดอร์ที่เราทำอะมันจะใหญ่ขึ้นครับเนี่ยตัวมันจะใหญ่ขึ้นนะ เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเออเนี่ยตัวมันจะใหญ่ขึ้นจริงครับ นี่เป็นทริคการขยายมอนง่ายๆนะ เป็นทริคการขยายมอนง่ายๆเลยครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ยเวลาเรานำเนี่ย เออเชี่ยไม่มีอาวุธอีกเออดี อ๋อ เนี่ยผมตีมันเนี่ยโอเคมันตายตัวมันก็จะใหญ่ขึ้นแอนิเมชันมันก็จะใหญ่ขึ้นเหมือนกันนะ เนี่ยเห็นปะ ก็จะตายง่ายขึ้นครับ โอเคยังไงวันนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมกด Subscribe ไว้ด้วยนะ ยังไงกดติดตามแฟนเพจไว้ด้วยแล้วกันครับขอบคุณครับ